Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว การเจิมเพื่อโลกที่เจ็บปวด กิจการบทที่สิบข้อที่สามสิบแปด นี่คือเรื่องว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระเยซูได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณและฤทธิเดชไม่ใช่เพียงเพื่อสอนหรือเพียงทำอัศจรรย์ แต่เพื่อเสด็จไปทั่วและกระทำการดี และเพื่อปลดปล่อยผู้ที่ถูกมารข่มเหง พระเยซูทรงเป็นต้นแบบของผู้ที่ถูกเจิม ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของพระองค์เอง แต่เพื่อความรอดของผู้คน ผู้ถูกข่มเหง ผู้ถูกกดขี่ ถูกพันธนาการ พระองค์ทรงเข้าไปหา และฤทธิเดชของพระเจ้าได้ปลดปล่อยพวกเขา คริสตจักรยุคนี้เต็มไปด้วยคำเทศนา แต่ขาดฤทธิเดชของการเจิม พระเจ้ากำลังมองหา คนที่ยอมให้พระองค์เจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพื่อออกไปสั่นสะเทือนนรก เราไม่ได้รับการเจิมเพื่อเก็บไว้ในคริสตจักร เพียงวันอาทิตย์ แต่เพื่อออกไปทั่วด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณ นำความหวัง ความรัก และการปลดปล่อยไปยังโลกที่มืดมน วันนี้ขอทรงเจิมข้าพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิเดชไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อโลกที่เจ็บปวด ขอให้ฤทธิเดชของพระองค์ไหลผ่านข้าพระองค์ เพื่อรักษาปลดปล่อย และสำแดงพระคุณของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ